feel เว้ย
มึงจะได้เข้าใจ feel เว้ย
มึงเนี่ยไอ้มึงคุยพวกกูไม่รู้เรื่อง
อย่าแรงอย่าแรงนะพี่
เอาแบบเมื่อกี้ที่ผมโดนอ่ะ
อย่า
อ่ะ soft ลงนิดนึงนิดนึงอ่ะ
แต่ซ้อมซ้อมลงได้นิดนึง
อ้วกอ้วกแตกเลยนะพี่บอกเลยนะ
ไม่โอ้เก่งเก่งรอดิเขานับให้อยู่แล้ว
โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องวอร์มเลยโอ้โหปั่นมาจากเชียงใหม่เลยอะ ง้างจากเชียงใหม่มากรุงเทพเนี่ย
ไม่แต่แต่บอกตรงนะมันชนะเบรกไม่เป็น
มาเอาเลย
พี่ต้องเบรกนะพี่ พี่เบรกไม่เป็นพี่ต้องเบรกเป็นครั้งนี้แหละ
เก่งเก่ง เองต้องเก่งอย่างเดียวเลยตอนนี้ต้องพึ่งพึ่งพาตัวเอง
เก่งเดียวมะ เดี๋ยวคิดเยอะ
โอ้ย
ยก พี่นับ
หนึ่ง สองสาม
อุ้ยเฮ้ย
โอ้ยได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
แรงแรงกว่านี้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแบบที่ผมโดนเมื่อกี้
เหมือนเหมือนเป้าว่าตอนต่อยกูอะ
เออเอาเอาเอาแบบที่ผมโดนอะแรงสุดไปเลยทนได้
เอาเท่าเอาเท่า เฮ้ยแรงสุดป่ะ
ทนได้
ไม่ไม่ต้องแรงสุดพี่ไม่ต้องแรงสุด
อ่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แรงเหมือนเมื่อกี้ได้หน่อยหนึ่งได้อยู่ได้อยู่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบ
มันทนได้
หนึ่ง สองสาม
อุ้ย
เออว้าว
เฮ้ยมันแข็งแรงกว่ากูอีกนะ
เออ ต้องอย่างนี้ดิ
ไปต่อไป
ขอขอร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่
ซีดเลย